คัมภีร์เทวดา เพื่อเกษตรกรไทย กับปุ๋ยอินทรีย์ตราเทวดา
อาชีพเดิมก็คือทำนา ตอนนี้ทำนาอยู่ที่สิบสามไร่ครับ และทำสวน ทำสวนอยู่ที่ทำสวนกล้วยหอมทองอยู่ที่สามไร่ แล้วก็ปลูกเห็ดฟางสองไร่ครับหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จะเตรียมแปลงทำปลูกกล้วยครับทางเกษตรมาแนะนำให้ปลูกเดือนตุลาคมครับ ก็เก็บเกี่ยวประมาณเดือน แปดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนมันจะเข้าช่วงหน้าฝนพอดี เราจะมาเพราะว่ากล้วยหอมทองนี่มันต้องการ น้ำมาก เพราะพื้นที่ของเรานี่น้ำมันน้อยตอนแล้ง เพื่อเพื่อที่จะให้มันออกตอนที่เป็นหน้าฝนนะครับน้ำมันมากมันกินน้ำเยอะวิธีการปลูกนะครับเริ่มจากเราเตรียมหน่อครับซื้อซื้อหน่อมาแล้วก็มีภาครัฐมาช่วยส่งเสริมดูแลหลายๆอย่างด้วยนะครับทีนี้ปลูกหน่อเราได้หน่อมาเราก็ได้ปุ๋ย ที่ที่ทำรองพื้นนี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ของเทวดาครับบริษัทเทวดารองพื้นโลนึงครับมันโลนึงครับแล้วก็หน่อลง หลังจากนั้นหนึ่งเดือน เราก็ใช้ปุ๋ย อินทรีย์เทวดานี่ครับเป็นแบบชนิดผง ใช้ อย่างละช้อน สองอย่างผสมกันต่อน้ำยี่สิบลิตร ก็เทราดตามโคนต้นนะครับเพื่อจะช่วยเร่งรากให้มันโตเร็ว ช่วยใช้ฉีดพ่นนี่คือเราใช้แบบเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำใช้ อย่างละฝาฝาหนึ่งต่อน้ำยี่สิบลิตร ใช้สองอย่างผสมกันแล้วก็ คนให้เข้ากันแล้วก็ไปฉีดพ่นตาม ใบมันครับตามใบที่มันออกมาครับ ผลสรุปออกมาแล้วทำให้กล้วยเรา ดูเจริญเติบโตขึ้นเร็วขึ้นรับได้ ดู เครือนะครับออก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 เครือออกนี่หลาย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 ลูกครับ คือเราได้ผลผลิตที่มันดูมันสวยงามและตลาดเนี่ยก็มีตลาดที่รับซื้อเราอยู่แล้วครับเขาก็ประกันราคาให้เราอยู่ คือหน่วยงานเกษตรเป็นผู้แนะนำที่ขาย ตามตลาดนะครับ ผมหลงไหลในปุ๋ยเทวดามันสุดยอดจริงๆครับ
เนื่องจากนโยบายของทางผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะก็ช่วยเหลือเกษตรกรเรื่องแหล่งน้ำนะคะเพราะแหล่งน้ำก็คือสิ่งสำคัญด้านการเกษตรท่านเล็งเห็นเรื่องแหล่งน้ำท่านก็เลยได้สนับสนุนนะคะเป็นบ่อน้ำบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์นะคะสำหรับเกษตรกรอำเภอโนนสัง ที่เจาะแล้วนะคะได้ทั้งหมดสิบหกบ่อนะคะ บ่อขณะที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะจะได้หกบ่อเรียบร้อยแล้วเกษตรอำเภอมีหน้าที่นะคะที่จะต้องไปตาม แต่ละบ่อนะคะว่าเขาดำเนินกิจกรรมอะไรบ้างเราต้องไปส่งเสริมกิจกรรมของแต่ละบ่อให้เกิดขึ้นนะคะซึ่งตัวอย่างบ่อวันนี้ก็เช่น ของ ก็มีกล้วยหอมทองนะคะแล้วก็มีการเพาะเห็ดฟางนะคะมีการทำนาข้าวซึ่งใช้น้ำจากบ่อบาดาลเขาจะมีกิจกรรมทั้งหมด สามอย่างนะคะกิจกรรมที่ตามมาอีกก็คือการปลูกผักนะคะกิจกรรมของเราจะมีอยู่ตลอดปีค่ะ
ทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็ได้เข้ามาดูแล ในด้านวิชาการนะครับ เกี่ยวกับการดูแลรักษาการปลูก ตลอดระยะเวลาการปลูกถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการซึ่งการดูแลรักษาก็ได้ผลดีซึ่ง เกษตรกรได้ปฏิบัติตาม คำแนะนำปุ๋ยเทวดาได้เข้ามา สนับสนุนอีกทางหนึ่งเพื่อเป็น แนวทางก็เป็น ตัวอย่างนะครับเป็นแปลงสาธิต ในการใช้ปุ๋ย ที่ ปลอดภัยสำหรับผลผลิตการเกษตรของเกษตรกรนะครับผม
ปุ๋ยอินทรีย์ตราเทวดา ผู้ผลิตปลอดโรค ผู้บริโภคปลอดภัย